จากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการคำนวณนะครับคำนวณนะจำนวนคะแนนของเราที่เรามีอยู่นะครับ 4,877 point เท่ากับ 4.88 ดอลลาร์นะครับผม 4.88 ดอลลาร์นะครับ ก็กด continue ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำการถอนเงินนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีแอปนี้นะครับที่มีชื่อว่า Bituro นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับที่สามารถทำเงินได้จริงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็สามารถถอนเข้าได้2ช่องทางนะครับก็มี Bitcoin นะครับแล้วก็ PayPal นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มี PayPal นะครับก็สามารถเลือกช่องทางอื่นได้นะครับที่เป็น Bitcoin นะครับการถอนเงิน Bitcoin นะครับจะเป็นการถอนเข้าในส่วนของกระเป๋า Coinbase นะครับเราสามารถถอนไปยัง Coinbase ปุ๊บนะครับแล้วเราก็สามารถถอนไปยัง Bitkub Satang Pro เพื่อที่จะขายเหรียญเป็นเงินสดเข้าบัญชีธนาคารก็ทำได้เช่นเดียวกันเพียงแค่ว่าขั้นตอนการทำเนี่ยมันอาจจะหลายขั้นตอนนิดหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับลิงก์สมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเหมือนเดิมนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับของแอป Bituro นะครับผมได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมจะเขียนไว้ว่าวิธีการสมัครนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับผมเมนูในแอปนะครับมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับถ้า เราจะใช้งานเนี่ย ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับจะได้เข้าใจว่ามันต้องทำเงินอย่างไรจากแอปนี้นะครับ หลักๆของแอป Bituro นะครับมีทั้งหมด2ช่องทางที่เราจะทำเงินได้นะครับ 1. การตอบแบบสอบถามนะครับ 2. การดูวิดีโอนะครับผม ในส่วนของหน้าแรกของBituro นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของหน้าการทำแบบสอบถามเลยนะครับตรงนี้นะครับแบบสอบถามทั้งหมดนะครับ เราสามารถเลือกทำได้เลยว่าเราจะเข้าไปทำในส่วนของเว็บไหนนะเนี่ยฮะ กดเข้าไปทำได้เลยนะครับ หัวข้อนะครับ Survey ตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดมาแล้วก็ทำแบบสอบถามได้เลยนะผมจะไม่ทำให้ดูนะครับในส่วนของการตอบแบบสอบถามนะเพราะว่าอาจจะโดนลิขสิทธิ์ของแบบสอบถามนั้นได้นะครับลองเข้าไปทำกันดูนะครับไม่ยากนะครับผมต่อมานะครับผมเมนูที่2ตรงนี้นะครับ สลับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมนี่จะมีการดูวิดีโอเพื่อที่จะรับในส่วนของ point หรือว่าคะแนนด้านบนได้นะครับตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นแบบสอบถามนะเหมือนกันนะครับอันนี้ข้ามไปเลยนะแบบสอบถามมาอยู่ในหน้าหลักไปแล้วนะครับ เมนูที่3นะครับ Play นะครับ ในส่วนของ Play ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการดูวิดีโอในส่วนของ เหรียญตรงนี้นะครับผมดูวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับผมดูวิดีโอได้นะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับผมเมนูที่4นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการอัปเดตนะครับสำหรับคนที่ใช้งานเว็บไซต์นี้นะครับ ว่าเขาทำแบบสอบถามเขาได้รับคะแนนเท่าไหร่นะนี่ครับเขาทำตรงไหนถึงเขาได้รับคะแนนนะครับ ผมก็สามารถมาดูกันได้นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรากดไปที่ 3 ขีดด้านบนซ้ายมือนะ กดเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีเมนูนะครับ ให้เราดูว่ามันคืออะไรนะครับ Home ก็คือหน้าแรกที่เราดูไปเมื่อกี้เลยเนาะShop Wallet นะครับ Friend Invite Friend นะครับผม Review นะครับ ก็เป็นการรีวิวของแอปเนาะส่วนตัวนี้จะเป็นอีเมลในการติดต่อนะครับ Setting นะครับ การตั้งค่านะครับผมอันนี้เราดูไปแต่ละเมนูเลยนะครับตรงนี้เป็นHistory นะครับ เป็นประวัตินะ กดเข้าไป สำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของประวัติคะแนนที่เราได้รับมานะครับ ว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากช่องทางไหนบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับผมคำว่า Shop นะครับ Shop นะครับผมก็เป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับ ในส่วนของBitcoin แล้วก็ PayPal นะครับ เราเลือกได้เลยว่าเราจะถอนอะไรนะ ขั้นต่ำเพียงแค่1ดอลลาร์นะครับ1ดอลลาร์เนี่ยเราจะต้องมีคะแนนนะครับ 1,000 คะแนนนะสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะ ตรงนี้ต้องมี 1,000 นะครับ ถึงจะทำการถอนได้1ดอลลาร์นะครับผม 33 บาทไทยนะครับณเวลานี้นะครับผมก็สามารถเลือกได้เลย ไม่มี PayPal นะครับ ไม่มีนะครับ ก็เลือกอันนี้ได้นะครับผมเพราะว่าเราถอนผ่าน Coinbase เนาะไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูนะครับ ในส่วนของBitcoin นะครับ กดเข้าไป จากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการคำนวณนะครับคำนวณนะจำนวนคะแนนของเราที่เรามีอยู่นะครับ 4,877 point เท่ากับ 4.88 ดอลลาร์นะครับผม 4.88 ดอลลาร์นะครับ ก็กด continue ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะ จากนั้นนะครับผมเขาจะให้เรากรอกในส่วนของอีเมล Coinbase นะครับ ลงในช่องนี้นะ มันเขียนคำว่า Coinbase email address นะครับ อีเมล Coinbase ดูตรงไหนนะครับ อีเมล Coinbase เนี่ยก็ดูตรงที่เราเข้าสู่ระบบนะครับ เราใช้อีเมลไหนเข้าสู่ระบบ หรือว่าใช้อีเมลไหนในการสมัคร Coinbase ก็ใช้อีเมลตัวนั้นในการรับเงินนะครับผมเหมือนกับ PayPal นะ เพราะว่าผมได้กรอกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้อันเดิมเลยนะครับ กดต่อไปนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเรากดถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น success แบบนี้นะครับผมแต่เงินอาจจะยังไม่เข้านะ เราต้องรอเวลานะครับ เพราะว่าเงินจะเข้าภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นเวลาการถอนเงินของผมนะ ถอนไปตอน 11นาฬิกา4นาทีนะครับ ในวันที่ 19 เดือน 9 64 นั่นเองนะครับ ผมก็กด disp ไปนะครับโอเคนะครับ เรามาดูเมนูต่อไปนะครับ เมนู wallet นะ ผมได้ทำการถอนเงินไปแล้วนะครับ แต่เงินนะครับ มันยังไม่ได้ตัดยอดคะแนนนะ ต้องรอเงินเข้าก่อนนะครับ ถึงมันจะตัดยอดนะครับผม โอเคนะครับ ยอดเงินตรงนี้นะครับผม 4.88 ดอลลาร์นะครับ ก็รอการตรวจสอบนะครับของ Bitcoin นะครับเนี่ย Bitcoin เนี่ยผมถอนไปหลายครั้งแล้วนะครับ ผมไม่ใช่ว่าผมถอนครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ ก็จ่ายมาตลอดนะครับ PayPal ก็ได้รับมาเหมือนกันนะครับ ผม PayPal ก็จ่ายเหมือนกันนะครับผมอ่ะ ต่อมานะครับผมเป็น friend นะครับ ในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกโค้ดเนี่ยก็ฝากกรอกโค้ดกันด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะโค้ดผมจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือนะครับ กรอกเสร็จกด save นะครับผมคุณก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม เมนูต่อไปนะครับผม invite friend นะครับสำหรับคนที่ต้องการเชิญเพื่อนนะครับ เราก็สามารถไปเชิญเพื่อนได้นะครับ จะมีรหัสโค้ดตรงนี้ มีลิงก์ตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาไปแชร์เพื่อนต่อได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นการ ให้คะแนน 5 ดาว หรือว่ารีวิวของแอปนะครับ ก็เข้าไปรีวิวได้นะ โอเคนะครับ กลับมาที่หน้าแรกนะครับ สำหรับแอปนี้นะครับผมก็วิธีการใช้งานประมาณนี้แล้วก็การถอนเงินเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเงินเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับผม